โอเคค่ะ โอเคค่ะ record อยู่ค่ะ นี่
record แต่อันนี้
โอเค ห้องเรียนออนไลน์ใช่ไหมคะ ในส่วนของภาษาจีนนะ ทั้งสอง สองวิชาเลย ทั้งวิชานี้จอสอบสามหนึ่งสองศูนย์หนึ่ง แล้วก็จอสามหนึ่งสองศูนย์สามสนทนาจีน คุณครูเมื่อวานครูลืมบอกในส่วนของสัดส่วนคะแนน แปดสิบ ยี่สิบ เนี่ย ในส่วนของที่คุณครูจะเก็บคะแนนเนี่ย เหมือนกันนะคะ ภาคเรียนที่หนึ่ง และภาคเรียนที่สอง นะคะ ทั้งสองวิชาเลยเหมือนกัน ก็คือคะแนนเข้าเรียนครูให้สิบคะแนน เหมือนกัน สมุดต้องมี สมุดต้องมีนะคะ สมุดสิบคะแนน เช่นเดียวกันนะคะ ชิ้นงานเนี่ย เดี๋ยวสั่งเป็นงานงานไปแล้วกันเนาะ ก็จะดูตรงส่วนไหนได้บ้าง แล้วก็ทดสอบหลังเรียนนะคะ สิบคะแนน ทดสอบหลังเรียนเนี่ย คุณครูจะดูอีกเช่นเดียวกันว่าอาจจะแบ่งเป็นบท ถ้าเรียนสามบท สอบบทละสามคะแนน หรืออะไรว่าไป เดี๋ยวคุณครูว่ากันอีกทีนะคะ แล้วก็สอบกลางภาค ยี่สิบ คะแนน นะคะ สอบกลางภาค ยี่สิบ คะแนน โอเค สอบกลางภาค ยี่สิบ คะแนนในส่วนนี้นะ ช่วยได้ ช่วยได้นะ ครูช่วยได้ แต่อันเนี้ย ครูช่วยไม่ได้นะ ครูช่วยได้แค่ ยี่สิบ คะแนนในส่วนตรงกลาง ที่จะช่วยได้ ครึ่งหนึ่งนะคะ มีการสอบซ่อมได้นะ โอเค อ่ะ เราเรียนกัน ใน เอ่อ นี่นะคะ เมื่อกี้คุณครูสอนไปแล้ว นะ แต่ว่า อย่างที่ครูบอกว่า มันอัดไม่ได้เมื่อกี้ ครูก็เลย อัดใหม่ อัดใหม่ อัดใหม่นะคะ โอเค ในส่วนของบทเรียนนะคะ บทที่หนึ่งที่เราจะเรียนกัน ก็คือ หนีข่าว หนีข่าวนะคะ หนีข่าว ที่เราจะเรียนกันนะคะ หนีข่าว โอเค หนีข่าวแปลว่าอะไร หนีข่าวก็คือ ใช่ไหมคะ你好ก็คือบทนี้นะ จะเรียน声母声母คือพยัญชนะ พยัญชนะของพินอินนะคะ พยัญชนะของพินอินมีอะไรบ้าง นี่เลย สิบเอ็ด ตัวนี้ นะลูก แล้วเราก็จะเรียนยื่นหมู่ ยื่นหมู่คือ สระ สระนะคะ สระในในในพินอินนะคะ มีตามนี้เลยเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนกัน นี้น่าจะได้แค่ พยัญชนะ声母นะคะ โอเค โอเคนะคะ มาดู ในส่วนของ บทที่หนึ่ง นะคะบทที่หนึ่งของเราหนี好หนี好หนี好คือ สวัสดีอย่างที่คุณครูบอกนะคะ สวัสดี เวลาพบเจอกัน เวลาเจอกันนะคะ ให้กล่าวคำว่าหนี好นะคะหนี好หนี好โอเค อ่านตามครูลูกหนี好หนี好โอเคค่ะ หนี好สวัสดี สวัสดีนะคะ เด็กๆ ครูขออนุญาตข้ามเชิงฉือไปก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ พินอินกันนะคะ ไปดูไปดูในส่วนของพินอินกันว่า พินอินออกเสียง อย่างไรบ้าง นะคะ วันนี้ออกเสียงพินอิน โอเค พินอินนะคะ อันนี้ อ่านว่า 声母นะคะ声母คือ พยัญชนะนะคะ声母คือพยัญชนะ声母นี่ ตัวนี้นะคะ อ่านว่า อัว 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 ตัวต่อมาค่ะ พัว พัว ต่อไปค่ะลูก มัว มัว ต่อไปค่ะ ฟู ฟู ต่อไปค่ะลูก เตอ เตอ ต่อไปค่ะ เธอ เธอ ต่อไปค่ะลูก เนอ เนอ เสียงเนอนะคะ จะขึ้นจมูกนิดนึงนะลูก เนอ เนอ แล้วก็ ตัวนี้นะคะ เลอ เลอ นะคะ ตัวนี้คือตัว L นะ ตัว L นะลูก ตัว L โอเค ต่อมาค่ะ เกอ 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 คือ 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 นะคะ เกอ คือ คือ ตัวคือ กับตัวคือ ตัวนี้นะคะ ออกเสียงคล้ายกันมากมากนะลูก เพราะฉะนั้นก็ต้อง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ พยายามออกเสียงให้ชัดนะลูก พยายามออกเสียงให้ชัด ฝึก ฝึกหัดออกเสียงให้ชัดนะคะ เพราะว่าเสียงมันคล้ายกันมากเลย สองตัวนี้นะคะ โอเค เมื่อกี้คุณครูถามเพื่อนๆในห้องแล้วนะ ว่าคำพวกนี้ ตัวหนังสือพวกนี้นะคะ มีอะไรบ้าง ก็การบ้านนะลูก ขออนุญาตสั่งการบ้านเลยละกันว่าให้กลับไปนะคะ จด จดอะไรบ้าง จดนี้เลยนะคะ จดนี้เลยค่ะ ในกล่องสี่เหลี่ยมนี้นะคะ จดเสียงพยัญชนะชงหมู่นะคะ พยัญชนะในพินอินนะคะ ว่าตัวทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวนี้อ่านว่าอะไรบ้างนะคะ อ่านว่าอะไรบ้างนะคะ ให้หนูจดใส่สมุดให้คุณครูนะลูก แล้วก็ทบทวนนะคะ อ่านออกเสียงนะลูก อ่านออกเสียงให้ถูกต้องนะคะ โอเค งั้นขออนุญาตนะลูก ขออนุญาตจบวิธีการสอนสำหรับบทนี้นะคะ เมื่อกี้คุณครูสอนเพื่อนไปแล้ว แล้วพอดีมันอัดแล้วมันไม่ติด ครูก็เลยมาอัดใหม่เนาะ โอเคนะคะ เด็กๆก็กลับไปทบทวนนะลูก คุณครู คุณครูอัดให้อีกรอบหนึ่งนะคะ ทบทวนออกเสียงนะคะ ออกเสียง ออกเสียงอะไรบ้าง ปู ปู พู พู มู มู ฟู ฟู เตอ เตอ เธอ เธอ เนอ เนอ เลอ เลอ เกอ เกอ เคอ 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 นะคะ ฝึกนะลูก ฝึกออกเสียงนะคะ โอเค งั้นครูขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะคะ โอเค谢谢你们谢谢你们的อ่าตั้งใจเรียนนะ โอเคค่ะ 谢谢。